สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคน มาพี่น้องมาไม่กินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ ข้าวแลงมื้อนี้ก็สิมีแกงหน่อไม้ครับมีต้มปากหนามแล้วก็ปิ้งปลากดครับปิ้งปลากดหน่อย แจ่วขมๆพี่น้อง ซิมเบิ่งปลาก่อนครับ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ข้าวแลงครับพี่น้อง อืม แกงเองเลยพี่น้อง ปากหนาม คุยแก้วคมๆ แก้ว ซื่อดีแท้พี่น้อง มา อืม พ่วงดี พ่วงดีงัว ปาดดีออกแล้วเอาไม่เจียว แล้วไปต้มบานพี่น้อง ต้มใส่กับปากหนาม กึบกึบกึบเดี๋ยว สดแกงน้ำใหม่ลองข้อเพิ่ม แกงน้ำใหม่ใส่ปลาขา ใส่เห็ด หมูหนู เนาะ กับปิ้งปลา ข้าวแลง ก้างมันยำลงไปเลยพี่น้องพี่น้องโตมันหน่อย ในการยืดน้อง อืม แซ่บ มันแซ่บกว่า เขาย่างกินหมดกันนี่ น้อง อืม หน่อไม้ ผู้เฒ่าฝากมาตาบ้านพี่น้อง อืมแซ่บ ตัวใหญ่เขาก็เอาก้างออกตัวน้อยเขาก็มมไปเลย น่าพี่น้องมากินข้าวแลงกัน อืมปลา ปิ้งปลา ปลากะ เอามาตะบ้าน เนี่ย ไม่ทันหมด อืมแซ่บอีหลี พี่น้องเลยมึง อืม สดคำยังไง ลืมหอดเขา ลืมใจหอดเขา มันแซ่บหลาย ทำเองกินเองนักเลงพอ เพราะว่า อืม อืม มันสิกินได้บ่เหรอพี่น้อง สิหยาบมึง ไม่เคยกินจักเทีย แนวห่ออันบีง่วงแหม่ เขาต้มแล้วมันหดตีละบัด อืม คือเขียวเงาเงาคือแต่ว่า คุยเจียวขมๆอีกบาทเนาะ อืม มันหยาบตัวละพี่น้อง เว้ย โอ้สบอก อำลำแบบพี่น้อง หวาน เหมือนอำลำอืม โอ้ สิว่าสันว่าซีถอดใครพูดได้เคยกินพูดนั่นกับสิงูอยู่ดอก พี่น้อง เตะเข่ากูเลย อืม เดี๋ยว บ่ขาดหยาบ ต้มกันโดนเกินไปบ่จักเนื้อที่ต้มไปเปื่อยไปได้บ่จัก อันนี้ต้มพ่อ ปากน้ำมันแบบว่าเขาเวลาเขาเคี่ยวมันดังกรุบกรุบกรุบพอดีอะพี่น้อง ปิ้งปลากับแซ่บ ทำเขา เนี่ย พี่น้องพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ ผู้ใดก็ เข้ามารับชมมึงไม่ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามพ่อพี่น้อง สิได้ เฮ็ดเมนูอาหาร แนวใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่ง นำกัน ได้กินนำกันสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ ก็สิกินตอนนั่นแหละ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย